ครับ อันนี้ติดกล่องหยอดเหรียญแล้วก็ตั้งราคา สี่สิบ บาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นวิธีใช้นะครับ ติดไว้ที่เครื่อง อ่า ครับ เมื่อลูกค้าใส่ผ้าปิดฝาเรียบร้อย เติมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่มเลือกโปรแกรมนะครับ ตามนี้ครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้นราคา สี่สิบ บาทให้หยอด อ่า อันนี้เดี๋ยวเลย หยอดหนึ่งเหรียญมันก็จะนับให้หยอดอีก สามสิบ ยี่สิบ หยอดอีก สิบ ครับ เมื่อหยอดเสร็จแล้วเครื่องก็จะให้กดปุ่ม start นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยครับ อันนี้เป็นทดสอบปั่นไม่มีผ้านะครับ นี่ครับ เครื่องเริ่มทำงานแล้ว